มูลเหตุของความจนเนี่ยก็มีสามเรื่องคือหนึ่งตัวคนเองบุคคลเองนะไอ้สองคือปัจจัยที่มีเปล่าไอ้สามโอกาสที่มีหรือเปล่านะในแง่นี้จะเห็นว่ามันจะโยงมาสู่เรื่องของน้ำและที่ดินโดยปริยาย
โทรไปอยู่แต่ว่าว่าสิบ่
ตัวเลขตั้งแต่ย้อนหลังไป สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ยลักษณะดัชนีความจนเราก็กำหนดไว้ว่าครอบครัวหนึ่งเนี่ยมีรายได้ต่อปีต่ำกว่าแสนหนึ่งขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นคนจนณวันนี้ประชากรที่มีรายได้ต่ำกว่าแสนประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ ห้าล้านคนนะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องตัวความเหลื่อมล้ำเนี่ยตัวเลขนี้เราเราแย่ลงเราก็เสนอให้รัฐบาลนี่ก็ควรจะกำหนดเป้าในแต่ละส่วนแทนที่จะ หกเปอร์เซ็นต์ ที่เราพูดถึงเราก็จะลดเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบ ปีได้ไหมตามแผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีเนี่ยเราก็ควรจะมีเป้า คณะกรรมาธิการวุฒิสภานี้ก็ได้มีการศึกษาในเรื่องนี้ว่ามูลเหตุของความจนเนี่ยก็มีสามเรื่องคือหนึ่งตัวคนเองบุคคลเองนะไอ้สองคือปัจจัยที่มีเปล่าไอ้สามโอกาสที่มีหรือเปล่านะในแง่นี้จะเห็นว่ามันจะโยงมาสู่เรื่องของน้ำและที่ดินโดยปริยาย
ส่งจะส่วนมากก็ส่งยาพวกนั่นแฟง ผมที่วิ่งเต้นหาน้ำช่วงที่เริ่มต้นเฮ็ดการเกษตรที่แรกนี่น้ำมันจะขาดแคลนแล้วพอตกหน้าแล้งนี่ผมต้องวิ่งไปหาน้ำตามอีสานเขียวที่บ่ได้อยู่กับที่จังซี่ก็ได้ไปเช่าที่ช่วงที่ลูกเรียนใหม่ๆนี่ต้องทำเงินให้ได้ว่าเฮ็ดจังไดเขาจะหาเงินโดยที่เจ้าของบ่ได้ลงเทพบ่ได้ไปหาเงินเป็นลูกจ้างคน ผมก็เลยมาที่วิกฤตว่าเฮ็ดจังไดค่อยสิส่งลูกเรียนจบได้ก็มาเฮ็ดการเกษตรก็ถือว่ามันสบายขึ้นมาแน่ว่าช่วงเฮาเฮ็ดสินค้าส่งมันก็หาเงินได้ง่าย พอหลังๆมามีโซลาร์เซลล์มันก็เอาน้ำขึ้นมาง่ายเทคโนโลยีก็ขึ้นมาแบบที่ว่าเฮ็ดให้เฮาแบบสะดวกสะดวกอะ
มาเริ่มโครงการที่นี่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ เรามาทำการก่อสร้างอ่างสีจอมเป็นขนาดเล็กๆ เพื่อที่จะบรรเทาเรื่องของน้ำให้เกษตรกร แต่คราวนี้พอลงมาทำงานจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะช่วยเกษตรกรได้มาก ก็เลยมาทำเป็นเรื่องของพลังงานทดแทนเพิ่มเติมขึ้นมา เป็นเรื่องของโซลาร์เซลล์ เรื่องของถังน้ำ แล้วก็เป็นเรื่องของบ่อขนาดเล็ก แล้วก็เป็นเรื่องของบาดาลน้ำตื้น สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เริ่มทำอยู่ประมาณ หกสิบ จุดครับ จากนั้นมาก็มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกปี ปัจจุบันนี้ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณสัก ห้าร้อย จุด เราไม่ได้คิดแต่เรื่องของการนำน้ำขึ้นมาใช้อย่างเดียว เราคิดถึงเรื่องว่าเราทำไงเราถึงจะทำระบบของเติมน้ำใต้ดิน ให้น้ำระบบของใต้ดินเนี่ยมันสูงขึ้น อยู่ที่ทุ่งชมพูก็จะมีจุดที่ได้เปรียบและเสียเปรียบ เขาเสียเปรียบคือเขาอยู่ติดเขื่อนแต่เขาอยู่ที่สูง ไม่สามารถสูบน้ำบริเวณของพื้นที่จากเขื่อนขึ้นมาได้ แต่ที่ได้เปรียบก็คือระบบของบาดาลน้ำตื้นเขาไม่ลึกนัก แล้วทำวิธีการเติมง่ายด้วยครับ ด้วยการขุดบ่อเติมเป็นบ่อพวกระบายอากาศออก แล้วก็เป็นการเติมน้ำในระดับของบาดาลน้ำตื้น พอสามารถทำได้แบบนี้แล้วมันก็เลยเกิดการกระจายขยายผล เพราะว่าอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ พอสามารถมีน้ำใช้ได้ ก็เลยเกิดการขยายตัวเรื่องของการทำแปลงผสมผสาน ก็เลยใช้วิธีการเป็นขุดร่องดินครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด เมตร แล้วก็ใช้ดินที่ขุดขึ้นกลับลงไป มันเป็นการระบายอากาศออก และเวลาที่มีฝนตกอยู่นะครับ มันจะซึมลงตามแนวที่เราขุดดักร่องน้ำไว้ เวลาที่น้ำฝนตกลงมา น้ำที่ไหลส่วนหนึ่งมันจะไหลผ่านเข้ามาลง แล้วส่วนหนึ่งมันก็จะซึมลงด้านข้าง มันก็จะเกิดการสะสมน้ำใต้ดิน ปัจจุบันนี้บางแปลงนะครับ เราอาจจะเห็นว่ามีการขุดเป็นเหมือนกับเป็นร่องดินเติมน้ำครับ รอบแปลงแล้วก็ทำเป็นสระเล็กๆไว้รอบแปลง มันก็จะเกิดความชุ่มชื้นได้ทั้งปี
การบูรณาการในเรื่องแหล่งน้ำขนาดเล็กกลางใหญ่นะครับหากทำคู่ขนานกันนะครับผมคาดว่าอย่างช้าที่สุดไม่เกินห้าปีครับประเทศไทยจะต้องกลับมามีความชุ่มน้ำมีความอุดมสมบูรณ์สิ่งที่มุ่งหวังทำอย่างไรจะให้เกษตรกรสามารถประกอบอาชีพในการเพาะปลูกได้ตลอดสิบสองเดือนนะครับตรงนี้เป็นหลักที่สำคัญนะครับ